ที่มาจาก
จังหวัดชัยภูมิครับ
ไป
ภูมิ
ทำงานแต่ทำงานอยู่ในสมุทรปราการ
คือผมผมมีโรงงานที่สมุทรปราการครับ
ครับผม
วันนี้มีหมอนมาฝากอาจารย์เลยลงทำทำเครื่องนอนครับทำหมอนทำผ้าห่มทำใยสังเคราะห์ที่อยู่ในในผ้าห่ม
โรงงานทำอะไรครับเนี่ย อ๋อ อ๋อแล้ว
ครับ
ในโซฟา
แล้วคราวนี้ทำแต่ที่นอนแล้วไอ้คู่นอนไม่ได้ทำเหรอครับ
โอ้เมียผมมีแล้วครับ <laughs>
อ๋อ
คือคือผมเป็นคนชอบสวนแล้วก็
อ่า
ผมก็จะไป ที่บ้านที่สวนเนี่ยประมาณสักสิบห้าวัน แล้วก็มาอยู่ที่โรงงานสิบห้าวัน ก็ส่วนใหญ่ก็ให้เมียดูโรงงานผมก็จะทำสวน เดิมทีเดียวเนี่ยผมผิดหลักการไม่ได้ศึกษาเลย ไปนี่ไปทำกล้วยหอมทองหมื่นกว่าต้น
อืม
ทำขายแต่ก็โอเคนะทำไม่มีคือเราไม่ชอบ ชอบเคมีอยู่แล้ว ผมใช้อินทรีย์หมด ใช้ขี้ควายอย่างเดียว
พื้นที่ประมาณกี่ไร่อะพี่
อืม
ที่ตรงที่ปลูกกล้วยแค่สิบกว่าไร่เอง
ของพี่ทั้งหมดเนี่ย ที่คิดว่าจะ
ของผมรวมๆกับของน้องแล้วมันแปลงนั้นมันห้าสิบกว่าไร่แต่ว่าคงทำไม่หมดอ่ะเพราะว่าส่วนหนึ่งให้เขาทำนงทำนาไป
สร้างป่า
ก็คุยกับผมก็คล้ายๆอาจารย์เพราะว่าผมเป็นคนโต แล้วก็แล้วก็เรียนหนังสือมากกว่าเขาแล้วก็พ่อแม่ก็แบ่งที่ให้ผมก็ เอ่อได้น้อยกว่าเขาเพราะเราเรียนหนังสือ
เฮ้ยได้น้อยแต่
มีหนำซ้ำก็มาเกเรก็เลยคุยกับน้องว่า น้องเขาก็มีธุรกิจของเขาทำการค้าของเขามีโรงงานบ้างมีขายส่งบ้างอะไรบ้างก็เลย พวกเธอจะเอาปลูกต้นไม้ไหมไว้ให้ลูกให้หลานเขาก็บอกว่า ถ้าพี่จะทำพี่ทำเลย เพราะว่าเราก็ไม่ต้องเช่าเขาแล้วก็ทำให้เขาก็เลยมาหาต้นไม้แล้วมาหาความรู้กับอาจารย์เปียก
อืม
ดรเกิกแล้วก็
ทอเรียมอืม
พ่อเลี่ยม แล้วก็
นี่นี่เป็นแฟนนี่เป็นแฟนคลับอ่า
ครับ คือ
อ่าช่องคนรักป่า
ช่องคนละป่าวะ
นะครับ
ช่องคนละป่าก็ดูครับ คือปีแรกเนี่ย ผม ปีหกศูนย์ไม่ได้ศึกษาเรื่องนี้เลยอาจารย์บอกตรงผมทำ ทำไอ้นี่อย่างเดียวเลยทำไอ้ เชิงเดี่ยวอย่างเดียว ด้วยความไม่รู้
อืม
ผมปลูก ผมปลูกต้นพะยูงไว้สองต้นปีหกศูนย์เนี่ยกรกกรกฎาหกศูนย์เนี่ย
ครับ
สองปีกว่าเนี่ยเกิดจะครบสามปีต้น
เท่าขาละเท่าขาละ
ต้นเท่าเนี้ย ครับ
อืม
ใจมากอาจารย์แล้วต้นหนึ่งเนี่ย
อืม
คนตัดหญ้าคนงานตัดหญ้าเขาไปตัด มันก็เลยเหลืออยู่เท่าแขนเนี่ยเพราะเขาตัดตอนเล็กๆเฮ้ยพอปีหกหนึ่งมาผมเลยคิดได้ว่าปลูกป่าดีกว่าเว้ยก็เลยเริ่มศึกษา ตอนนี้ปลูกไปน่าจะใกล้ๆสามพันต้น แต่ไม่ได้ปลูกทีเดียวนะอาจารย์
อ่าปลูกไปตามกำลังแล้ว
ปลูก ครับ
มีเวลาก็ปลูกไป
ครับ
เพราะว่าป่าไม้ในป่ามันที่มันเป็นป่ามันก็ไม่ได้เกิดพร้อมกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปรีบร้อนแต่มีเวลาก็ทำของมันไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละดีแล้วแล้วไม่เหนื่อยไม่เครียด
ครับ ผม ใช้วิธีแซมแซมไหมเนี่ยอาจารย์ผมปลูก ผมปลูกเม็ดคูณสองเม็ดคูณเม็ดก็มีปลูกมั่วปลูกไอ้ยางนา พะยูงไม้แดง ไม้อะไรสลับกันไปมั่วเลย คือพยายามจะให้มันเป็นธรรมชาติอะ
ก็คือธรรมชาตินะครับ
ครับ เสร็จแล้วผมก็ปลูกข่าปลูกตะไคร้ไว้ข้างล่าง
คือ
ตอนนี้กำลังเอาข่าเอาตะไคร้ขายไร่หนึ่งได้เยอะแล้วอาจารย์ไร่หนึ่งสี่ห้าตันนะตะไคร้อะ
อ่า อ่าตันเท่าไหร่ล่ะตันละหมื่น
เราขายผมพอดีน้องมีแผงค้าส่งอยู่ในอำเภอ
กว่าบาท อืม
ผมก็ทำเองแล้วก็แพ็ค มัดกันละกิโลกิโลส่งเขาสิบห้าบาท
อืม อ่าก็กิโลสิบห้าก็ตันละหมื่นห้าละ
ก็พอได้ ครับ
ห้าตันเท่าไหร่ เจ็ดหมื่นกว่าบาท
<laughs> ดีกว่าทำนา
ดีกว่าทำนาดีกว่าทำกล้วยไหม
<laughs> ครับดีกว่าทำกล้วยแต่กล้วยมันได้ขายเรื่อยๆนะอาจารย์
เห็นไหม อ่ามันขายเรื่อยๆแต่ว่ามัน
ทั้ง คือกล้วยมันออกตลอดแต่ตะไคร้มันต้องมีเวลาปลูกเวลาเก็บเริ่มใหม่ใช่ไหม
แต่ว่าตะไคร้เราไม่ได้ไปดูอะไรแต่กล้วยเราต้องดูแลมันดีกว่านั้นอีก
โอ้ครับ
ถ้าดูนี่กล้วยกล้วยไข่ด้านหลัง
โอ
เห็นไหม้
ของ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 ใครเลยครับอาจารย์
ของที่อื่นเขามาเช่าที่ทำ
อ๋อครับผม ปลูกของอาจารย์แกปลูกกี่ปีแล้วครับ
อันนี้เข้าสิบเอ็ดปีนี่แหละครับ
โอ้ไม้ต้นไม้โตมากนะสิบเอ็ดปีเนาะ
สิบเอ็ดปีแต่ว่าเรา ได้เงินไปตรงนี้หลายล้านบาทแล้ว
อืมอืม
ก็ดูใบไม้ที่มาเป็นดินอันนี้ไม่พอออเดอร์ไม่พอนะครับตรงนี้นี่ทำลูกค้าสั่งกัน
น่าทำน่าทำอืม
มาก หลังจากธรรมชาติขึ้นต้นไม้เรายังอยู่แต่เราได้ไหมเผาถ่านกิ่งก้านมาเผาถ่าน
ครับ
มันได้เยอะแยะไปหมดเลย
อันนี้เท่าที่ผมดูในคลิปก็คือถ้าอยากจะเรียนรู้ก็ต้องมาเข้าค่ายมาศึกษาอาจารย์นะครับ
ครับ คือการที่เรามามามาอบรมที่เนี่ยมันก็จะมีแนวคิด
ครับ
วิธีการ
ครับ
ต่างๆ
ครับ
พื้นฐานของการเกษตรเกษตรมันแปลว่าอะไร ต้องเข้าใจความหมายของว่าต้องเข้าใจโจทย์ก่อน
ครับ
พอเราเข้าใจโจทย์เราก็จะทำตามโจทย์ได้แค่นี้ไม่มีพลาด
ครับ
แต่วันนี้เราทำเกษตรเพราะเราไม่เข้าใจโจทย์ไม่เข้าใจโจทย์ว่าเกษตรคืออะไร
อือฮึอือฮึ
เห็นไหม
ครับ
วันนี้เราคิดว่าเราทำเกษตรเพื่อหวังเงิน
อืม
ผลสุดท้ายล้มเหลวหมด
ใช่ใช่
แต่เราต้องมาเสี่ยงถามว่าปลูกกล้วยเนี่ยซื้อพันธุ์กล้วยมากูต้องลงทุนปุ๋ยกูต้องลงทุนไม่รู้กล้วยจะเป็นโรคพายุจะพัดหักมา
อืม
อยู่การเสี่ยง
ครับ
อยู่การเสี่ยงตลอดเลย แต่เวลาไปขายบางอย่างอ้อยมันเนี่ยกำหนดราคาไม่ได้อีกแต่แต่เราต้องรับภาระการเสี่ยงทั้งหมด
ใช่ ใช่ นี่ตาเสี่ยง
ตรง
ตลอด
ตรงนี้จริงๆแล้วมันไม่ใช่การเกษตรเขาเรียกว่า เป็นลูกจ้างภาคการเกษตรหรือกรรมกรภาคการเกษตรคือกำหนดราคาไม่ได้
อืม อืม อืมอืม
กูเสี่ยงทุกสิ่งทุกอย่างเลวร้ายกว่ากรรมกรที่ไปแบกหามไอ้นั้นสิ้น สิ้นหมดวันปุ๊บก็ได้สามร้อยห้าร้อย แต่ตรงเนี้ยที่กูลงทุนไปกูยังไม่รู้จะได้คืนหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
ยิ่งกว่ากรรมกรยิ่งกว่าอะไรถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงกันเราอยู่ยาก
ใช่ครับ
นะครับ เราทำเพื่อไอ้สิ่งสิ่งที่เขาบอกว่าเฮ้ยมึงปลูกนี่ดิจะดีปลูกนี่ดิจะดีปลูกนี่จะดี
ตามแห่ตามเขาตลอด
ใช่แต่พ่อค้าคนกลางเขาซื้อกล้วยเราเป็นหวีห้าบาทไปขายสิบบาทนี่เขาลงทุนชัดเจนเขาได้อยู่แล้ว
ราคาก็ ใช่ใช่
แต่เราปลูกกล้วยกว่าจะได้กล้วยอะ
กำหนดราคาเองไม่ได้ด้วยใช่ไหมอาจารย์
เสี่ยงไหม ใช่ไหมใช่ทุกสิ่งทุกอย่างไม่รู้ว่าหนอนกอเป็นโรคตายพายหรือเปล่าพายุพัดลมไม่มีนะ แต่เราลงทุนกับการเสี่ยงทั้งหมด
ใช่ครับ
แต่การปลูกต้นไม้ ต้นละสามบาทห้าบาทสิบบาทมึงก็ปลูกไว้เถอะ
ก็ปลูกทิ้งไว้ดูแลตั้งแต่สองสามปีแรกใช่ไหมอาจารย์
เนี่ย
หญ้ามันเยอะ
สองสองปีแรกดูหญ้าดูเครือไม่ต้องไปถากอย่าให้ไปบังแสง
ครับ
แค่นั้น พอขึ้นสามสี่ปีแล้วมันจบ
ครับ
แต่เงี้ยลงเนี่ยเราลงทุนแค่ห้าบาทเมื่อสิบปีที่แล้วคุ้มไหม
โอ้โคตรคุ้มเลยอาจารย์
ขาดทุนไหม
นี่ต้นอะไรครับเนี่ยอาจารย์กระถินเทพา
กฐินเทพา เนี่ยที่เอาไปทำนู่นน่ะเสาทุกต้น
ครับ
เห็นไหม
แล้วจะทำบ้านใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ไปไม่ใช่จะทำเป็นที่อบรม
โอ้อย่างสวย อ๋อเป็นเป็นสถานที่อบรม
อ่า ก็ ไม้ตรงนั้นก็ตัดมันออก
ตัดออกแล้วก็มาทำตรงนี้
ก็สร้างมัน ใช่เห็นไหมถ้าเราไม่สร้างมันไว้ไม่ปลูกต้นไม้ไว้วันนี้เราไปต้องไปซื้อไม้เท่าไหร่
ครับผม
วันนั้นลงทุนแค่ ตรงนั้นต้นไม้สักร้อยต้นต้นละห้าบาทก็ลงทุนห้าร้อยบาทไว้เมื่อสิบปีที่แล้ว
ครับ
แต่วันนี้ถ้าเราไม่ลงทุนเงินเราต้องหมดเงินอีกเป็นแสนๆเห็นไหม
นี่ยูคาลิปตัสก็มีอาจารย์ต้นนี้ประมาณกี่ปีแล้วครับเนี่ย
ยูคาก็มี ก็ถ้าก็สิบประมาณสิบปีเนี่ยเนี่ยสิบปี
โอ้โหสิบปีเรื่อยๆได้แล้วเนี่ย
เห็นไหม อ่า ทำอะไรได้มากมาย ต้นละสามบาท
บ้านผมแพงมากต้นไม้ผม
อืม อืม
ผมเลยเนี่ยมาหา
ซื้อซื้อเก้าพันเนี่ยต้นละสามบาทผ่านมาสิบปีขาดทุนไหม
ไม่มีขาดทุนเลยอาจารย์
ขาดทุนตรงไหนบ้าง
ได้ทุกอย่างได้ความร่มรื่นได้โอโซน
มันไม่มีมันไม่มีอะไรขาดทุนเลย
ต่อไปจะได้คาร์บอนเครดิตด้วยเนี่ย
ใช่ขณะที่ต้นไม้อยู่เนี่ย เฮ้ยเนี่ย
ครับ
ยังไม่ได้ตัดต้นไม้เลย
อาจารย์นี่ขายไหมครับขายยังไง
ก็ก็ทำแต่เขาเหมาหมดละ
เอาละ
เหมาหมดแล้ว
ผมว่าจะซื้อเป็นตัวอย่างสักสักถุงหน่อย
ก็กว่าจะคลุกเสร็จมันต้องมามิกอีกมันต้องมาผสมปุ๋ยเข้ามาอีกสารปรับสภาพดินเพราะเราทำดินปลูกต้นไม้แบบคุณภาพสูง
พวกนี้ทำนานไหมครับอาจารย์กว่าจะเป็นอย่างเงี้ย
ก็ใช้เวลาของมันย่อยตามธรรมชาติประมาณสักสองเดือน
สองเดือนได้ไหม timing ประมาณนั้น
อ่ะประมาณนั้นประมาณนั้น
ครับ
แต่เราอาจจะสองเดือนกว่าสามเดือนเพราะเราไม่ต้องกลับกอง
อ๋อครับ
ถ้าเรากลับทุกทุกอาทิตย์มันก็เร็วแต่บางทีเรามีภาระนู่นตรงนี้ก็ไม่รีบร้อนเนี่ยแบบนี้
เราทำไปเรื่อยๆเพราะใบไม้เรามีเยอะๆแล้วนะอาจารย์นะ
เราทำไปเรื่อยๆใช่ มันลงมาเราก็ทำไปเรื่อยเห็นไหมกองนู่นกองนี้กองนู่นกองนี้
วันนี้อย่างดีใจเลยมาเห็นของจริงก็เห็นแต่ในยูทูบ
อืม อ่า
เห็นอาจารย์ออกทีวี จะมาจะมาไม่ได้มาสักทีตอนนี้เพื่อนผมอยู่บาเลนคนหนึ่งทำธุรกิจที่โน่นมันก็ฝากให้มาถามอาจารย์เรื่องพวกเขาก็จะกลับมาบ้านเราไงแต่ไม่มีตั๋วเครื่องบินกลับมาเขาซื้อที่ซื้อทางปลูกต้นไม้ไว้เยอะ
อืม ช่อง แล้วลูกลูกศิษย์ที่มาเรียนเนี่ย
วัยนี้ชอบแล้ววัยนี้ชอบต้นไม้แล้ว
วันวันนั้นที่เขามาเรียนผมบอกว่า ใบไม้กองละหมื่นเขาไม่เชื่อแต่วันนี้ไม่เห็นแล้วมันไม่ใช่หมื่นมันหมื่นกว่าบาท
ใช่น่าจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำ
เห็นไหม อ่า แล้วเขาไปต่อยอดอะไรอีกมากมาย
เห็นน้องคนนี้เขาถ่ายเรื่อยนะคนนี้เก่ง
เอ่อ อันนี้แนะนำอันนี้คุณณรงค์บุญศิลป์นะครับเขาก็อยู่สมุทรปราการเหมือนกันเขาทำตู้บุญเติม
เก่งมาก อ้าวเหรอ ผมอยู่บางปูอยู่ตรงไหนครับ
อ่า
ผมอยู่อ่าแถวซอยมังกร
โอ้ใกล้ๆกัน
อันนี้ก็คือเป็นเจ้าของ
แค่กระสา
เป็นเจ้าของช่อง YouTube เราเนี่ยแหละคนรักป่าอันนี้แอดมินที่ตอบคำถามทุกสิ่งทุกอย่างถ่ายทำ
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด อืมโอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด
นะครับ
ถ้าอยู่ในวงการเครื่องนอนผมน่าจะพอรู้จักด้วยนะ
เพราะเขาเป็นนวดประจำไงเครื่อง
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
เขาเขาใช่ไหมครับ
ว่าไหนว่างๆก็ว่าไหนว่างก็แวะเข้าไปแล้วกันคุณณรงค์เนี่ย
เออ
เก่งมากทำ YouTube เนี่ยเก่งมากเลยเห็นที่ไหนก็เห็นตลอด ไม่ถ้าเก่งอย่างนี้เดี๋ยวจะให้ไปช่วยขายเครื่องนอนให้ด้วย <laughs> ขายขายปุ๋ยให้อาจารย์ด้วย <laughs> แล้วอาจารย์ด็อกเตอร์แกว่างอย่างครับเนี่ย
ก็คุยแก
เห็นแกติดโทรศัพท์อยู่
แกก็ คุยได้ตลอดแล้วแล้วไปก็กับสั่งไอ้พวกนี้ทำตรงตรงนี้
พอดีผมผมมีหมอนมาฝากอาจารย์สองคนด้วยเอาที่โรงงานมา
อืมหมอนทองหรือหมอน
หมอนธรรมดานี่แหละหมอนหนุน
อ๋อนึกว่าหมอนทอง
ไม่ใช่ชะนีนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาให้ ตามตัวอยู่แล้วก็พยายามหามาตลอดด้วยเงื่อนไขของเวลา
ไม่ต้องตามหรอกมา
ไหนจะอยู่สวน
มาที่นี่เจอประจำ
ไหนจะอยู่โรงงานก็เลยวันนี้หยุดสองวันก็เลยแวะมาหาอาจารย์แวะมาครบเลยฝั่งเนี้ยมี
ครับ
พ่อเลี่ยมอาจารย์เปียกอาจารย์เกิด
อ่า เพราะเราอยู่ใกล้ๆกัน
ครับ
วันนี้คนรักป่าเราอยู่ที่ ที่เดิมเลยครับวนเกษตรเขาฉกรรจ์นะฮะก็มาให้กำลังใจอาจารย์เปียกนะครับกำกำลัง ผสมกองดิน <laughs> พูดเล่นนะฮะมาช่วยท่านอาจารย์แล้วก็ มา รุ่นพี่สามขอก็มา ช่วยกัน ผสมดินนะครับวันนี้
ใส่รับสามขอแต่ละคนแล้ว
ครับผม แต่วันนี้ เรามี แนะนำก่อนก็ได้ครับ นี่คนนี้ไม่ไม่น่าจะแนะนำรู้จักแล้วนะฮะพี่พี่ออสนะครับ
ครับสวัสดีครับ
brand ambassador น้ำส้มควันไม้นะฮะ แล้วก็
ผมยุทธสามขอยี่สิบสี่ครับ
ยุทธสามขอยี่สิบสี่ครับทางนู้นครับ
ชนะครับสามขอยี่สิบครับ
สามขอยี่สิบนะครับรุ่นเดียวกับผม แล้วก็ อ่าคนนี้ว่าที่สามขอครับ
ครับสวัสดี
ว่าที่สามอ่าครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมว่าที่สามขอรุ่นยี่สิบเจ็ดครับผม ก็มาก่อนนะครับ
มาก่อนก็คือจริงๆเราทำงานอยู่ในเมือง
มาก่อน ครับผม
อยู่ที่จังหวัด
ชลบุรีครับผม
ก็ สมัครเรียนมาแล้ว
ใช่ครับ
รุ่นที่เท่าไหร่นะครับ
รุ่นรุ่นที่ที่ยี่สิบเจ็ดครับ
รุ่นที่ยี่สิบเจ็ด
ครับ
รุ่นต่อไปนี่แหละ
ใช่ครับ
ก็ถือโอกาสแต่ก็ ใจร้อนใครไม่เปิดเลย
ครับ
ก็แต่มีเวลาเพราะว่ามันอยู่ในช่วงของ อที่เขา
เขาอยู่
เขาเขาหยุดเยอะ
ครับ
มีเวลาเยอะก็เลยถือโอกาสมามาเรียนรู้ก่อนมาช่วยงานท่านอาจารย์ก่อนนะครับ
ครับ
แต่ไม่ได้มาคนเดียวด้วย มาสองท่าน
ครับ
นะครับ
พี่ขวัญอยู่ฝั่งนู้น
ครับพี่ขวัญมีมีขวัญพี่ขวัญมาด้วย เอ่อคิดยังไงครับถึง ได้สนใจเรื่อง มาทำเกษตรวนเกษตร
ครับก็ ก็ผมมีความคิดที่จะจะจะกลับมาอยู่บ้านนะครับว่าจะหาอะไรมาทำแล้วที่เราจะดำเนินชีวิตอยู่บ้านได้ได้โดยเลี้ยงพ่อแม่ให้ให้สุขสบายได้อย่างเงี้ยครับ
ความคิดนี้เกิดมานานหรือยังครับ
ก็ก็ชอบเกษตรความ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 ชอบเกษตรนี้มามีมาตั้งแต่เด็กแล้วครับชอบปลูกผักปลูกอันนี้แต่ว่าพอเวลาเราไปอยู่ในเมืองอะครับพื้นที่มันจำกัด
ครับ
เราจะทำอะไรก็มีแต่ซีเมนต์ใช่ไหมครับ
ครับ
พอก็เลยคิดว่าถ้าถ้าเราคิดจะใช้ชีวิตแบบแบบเปลือยๆเบาๆเนี้ยไม่ต้องมีหนี้สินอะไรเยอะเรากลับมาอยู่บ้านเราจะทำอะไรที่ ทำมาหากินง่ายๆแค่แค่ทำมาหากินเราเราทำมาหาเงินครึ่งชีวิตแล้วครับ ก็เลยอยากคิดจะมาทำมาหากินนะครับ ก็เลยมองมาดู YouTube อาจารย์เกิดครั้งแรกนะครับ
ครับ
ที่ดู YouTube หนึ่งวันสองหมื่นนะครับ
ครับ
ก็ก็เลยขับรถมาที่วน เกษตรเขาฉกรรจ์เลยครับ
ครับ
ก็ช่วงนั้นมาหาอาจารย์ครั้งแรกอาจารย์ป่วยผ่าตัดอยู่
ครับ
ก็มาเจอพี่ออสนะครับพี่ออสเผาถ่านอยู่ตรงนี้แหละผมมาถามพี่ออสว่า
ครับ
ผมมาหาอาจารย์อาจารย์เกิดครับมีอาจารย์เกิดอยู่ไหมครับอ๋อดีพี่ออสบอกว่า อาจารย์เกิดป่วยอยู่ช่วงนี้ผ่าตัด ก็เลยแนะนำไปหาอาจารย์เปียกก็ขี่รถอ้อมไปฝั่งนู้นครับ
ครับ
ก็ไปนั่งคุยกับอาจารย์เจี๊ยบครึ่งวัน ก็เจอใบไม้สองใบของอาจารย์นะครับ
ครับ
ก็โอ้โหประทับใจแล้วก็
แกชอบแกชอบใช้มุกนี้แหละมุกแบบมุก
อาจารย์พูด ครับ
แต่มุกนี้ก็ใช้ได้นะครับ
ครับ ครับ <laughs> ก็
<laughs>
ก็
แต่ผมก็จะบอกว่าเฮ้ยเกษตรโลกอย่าโลกสวยนะ ไม่มีโลกสวยแล้วก็ของจริงล้วนๆ
ครับ ครับ ครับ
นะครับ ความคิด การดูสื่อต่างๆ อาจจะ สื่อออกไปอาจจะดูว่าเฮ้ยมันมันน่าจะเป็นมันสวยงาม แต่มาทำลงมือจริงๆไม่ไม่สวยงามแต่จะบอกว่าทำได้จริง
ครับ ครับ
นะครับทำได้จริง เที่ยวนี้มากี่วันนะครับ
มาสามวันครับพอดีสัปดาห์นี้เขาหยุด หยุดสามสามวันคือศุกร์เสาร์อาทิตย์
ครับ
นะครับก็เลยมีโอกาส เห็นว่าเวลาว่างเราน่าจะมาเรียนรู้ก่อนก็ได้ก็เลยโทรโทรถามอาจารย์นะครับว่ามาได้ไหม
ครับ
ครับ อาจารย์บอกว่ามาได้ ก็ ชวนมีรุ่นพี่หัวหน้างานนะครับพี่ขวัญก็เป็นหัวหน้างานในที่ทำงาน
ครับ
แกไปรู้มาจากไหนไม่รู้ว่าผมจะมาแกก็เดินมาถามว่า
ครับ
จะไปเรียนที่ไหนเดี๋ยวยินข่าวว่าจะไปเรียนเกษตรเหรอพี่สนใจอยู่จะไปเรียนอะไร
ครับ อืม
ผมบอกว่าจะไปเรียนพวกทำดินนี่แหละ เรียน ใช้สิ่งที่เรามี
ครับ
เราเรามองหาแต่สิ่งที่ไม่มีมานานแล้วเพราะว่า
ครับ
พวกใบไม้พวกนี้แถวบ้านผมก็พอมี
อือฮึ
เศษฟางเศษอะไรมันก็น่าจะทดแทนกับใบไม้ได้ถ้าเรายังไม่มี
ใช่
แต่ผมมองว่าที่อาจารย์ดูดู YouTube อาจารย์ก็คือ ใบไม้ ผมมีบ้านผมมันมีวัดป่าอยู่ผมจะไปขอหลวงพ่อไปกวาดลานวัดให้แกก่อนก่อนที่ผมจะมีต้นไม้
ครับ ครับ ครับ
ผมก็จะมาทำเหมือนอาจารย์นี่แหละความคิดผมตอนนั้นแต่ว่า
ครับ ครับ
เรายังไม่มีความรู้ว่ามันจะเริ่มยังไง
ครับ
ผมก็เลยลงเรียนสามสามขอไว้
แล้วมารอบนี้ได้ความรู้อะไรไปบ้าง คิดว่าได้
ครับ
เยอะหรือยังหรือว่า
ยังยังครับ
ต้อง
แต่ก็พอรู้ว่าขั้นตอนวิธีการเป็นยังไงนะครับ
อ๋อ เห็นได้ทำไปทำปุ๋ยอยู่
ครับขึ้นกองใบไม้
ครับ
นะครับแล้วก็ ไป ไปร่อน ปุ๋ย รากไผ่ครับ
ครับ
ใบไผ่นะครับแล้วก็มาวันนี้ก็ได้ได้ทำปุ๋ยใบไม้นะครับร่อน
ครับ
เหลือขั้นตอนต่อไปคือผสมส่วนผสม พวกที่อาจารย์นะครับ
ใบไม้ใบไม้ก็คือก็ต้องไปมีส่วนผสมต่าง
ใช่ครับ
อีกนะครับ
ก็เพลินดีครับดีดีกว่า
อืม
อยู่ในในโรงงานนะครับทำงานโรงงานก็ ทำตามเวลา
ก็ดีแหละ ก็ดี
ครับ
แต่ถึงจุดจุดหนึ่งเราก็อยากที่จะ มีชีวิต กลับสู่ธรรมชาติ
ครับ
เพราะเราเกิดมาจากก็เกิดมาจากตาม
ใช่
ธรรมชาติแล้วก็ บ้านเราอยู่บ้านนอกอะนะ
ครับผม
อยู่ต่างจังหวัด
ใจ ใจใจจริงคือเป้าหมายหลักๆคือหาทางกลับบ้านนะพูดง่ายๆพี่
<laughs> ครับ
<laughs> เพราะเพราะ
<laughs>
พ่อพ่อเป็นคนเลี้ยงมาใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ผมโตมาแล้วผมมีแรงผมเอาแรงไปให้คนอื่นใช้
อืมอันนี้อันนี้ผมผมผมชอบประโยคนี้ครับตรงที่ว่า
ครับ
จริงๆแล้วพ่อแม่เราเลี้ยงมา
ครับ
ทั้งชีวิตอะ
ครับ
จนโตขึ้นมาแล้วเนี่ย
แต่เราไปเลี้ยงคนอื่น
เราไปเลี้ยงคนอื่น
ใช่
ผม
ใช่
ผมอยากกลับมามามาเลี้ยงพ่อแม่มั่ง
อืม
คิดถึงตอนท่านลำบากคือมามาตอนนั้นมันมันลำบากจริงๆพี่พ่อแม่
ครับ
คือบ้านก็มาอาศัยต่อต่อยุ้งข้าวเขาอยู่
ครับ
ครับครั้งแรกเลยกว่าจะมีบ้านเป็นหลังก็พ่อก็โดนป่าไม้ไล่กวดไล่จับ
ครับ
แล้วก็
โอ้
มีบ้านบ้านหลังแรกก็เป็นไอ้หลัง หญ้าคาที่พ่อไปเกี่ยวมามาตากแล้วก็มามาไฟแล้วก็มาสร้าง
ครับ ยังอยู่ไหมครับ
บ้านหลังนั้นไม่อยู่แล้วครับก็ตอนนี้ก็พี่พวกพี่
อืม ไม่ไม่เพราะคุณพ่อคุณแม่ยังอยู่ครบ
ยังยังอยู่ครบครับก็ก็ก็อยากกลับไปดูแลท่านแต่ก็ท่านอายุเยอะแล้วแหละครับ
ดีมากเลยครับ
ความตั้งใจก็คือตอนยังท่านยังมีชีวิตอยู่อยากอยากทำตามตามความคิดของตัวเอง
ดีมากเลยครับ
ครับ
ดีมากๆเลยครับ
ถึงถึงรีบหาทางให้กลับบ้านให้เร็วได้เร็วที่สุด
ครับ อันนี้ก็เป็นจุด เป็นจุดประกายจุดหนึ่งที่จะทำให้ น้องได้กลับบ้าน
ครับ
แล้วไปสร้างอาชีพไปสร้างสิ่งที่ตัวเองคิดไว้และมาที่นี่นะครับ ถ้าเราจะทำเกษตรมันมันไม่ใช่เกษตรโดดเดี่ยวอีกต่อไป
ใช่
เราจะช่วยกัน
ครับ
นะครับเรามีเครือข่ายเรามี เอ่อ มีความรู้ นะครับช่วยเหลือกัน ไม่ใช่เงินเป็นตัวตั้งนะครับ
ใช่ครับ
ทำงานอย่าไปคิดถึงเงินอาจารย์สอนไว้ตลอดเวลาครับทำงานให้ดีเดี๋ยวเงินมาเองนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดู
ครับ
ทาง พี่อะไรนะ
พี่ขวัญครับ
พี่ขวัญ
พี่ขวัญ
พี่ขวัญ อ่าพี่ขวัญมากับ
มากับพี่ชายครับ
พี่ชาญนะครับก็คือทำงานอยู่ที่เดียวกัน
ครับผม
เป็น เป็นอะไรนะเป็น engineer
อ่าเป็นอ่าฝ่ายผลิตครับผม
ฝ่ายผลิต
ครับ
นะครับ แล้ว สนใจคิดยังไงถึงถึงได้มาที่นี่ครับ
คือ ทำงานประจำมาสิบแปดปีแล้วครับผม
ครับ
รู้สึกรู้สึกเบื่อครับ
ครับ
อยากกลับไปอยู่บ้าน
ครับ
อ่าอยากกลับไปทำเกษตรแต่ว่าผมยังไม่มี อ่าความรู้พื้นฐานเลยครับผมก็
ครับ
เพื่อนเขาก็แนะนำมา
ครับ
ให้มาหา อาจารย์อาจารย์เปียก
ครับ
ครับก็ ก็เลย อ่ามาหา
พอดีงานพอดีงานหยุดก็เลยถือโอกาสมา
ครับผมใช่
อือฮึ กะว่า แล้วมาแล้วรู้สึกไงครับมาเจอ มาเจอหลายๆอย่าง วันแรกรู้สึกยังไงครับ
อ่า <laughs> ตอนแรกก็มาก็ยังไม่รู้จักใครใช่ไหมครับผมก็ คิดว่าจะอยู่ได้หรือเปล่า
อ่าฮะ
แต่ตอนนี้ก็เออมาเจอได้เจอพี่ๆรู้จักเพื่อนๆเยอะแยะเลยครับผมก็ สนุกดีครับ
ครับ
ชอบครับผม
ครับ
คิดว่าจะกลับไปปลูกป่าที่บ้านนะครับ
อยู่จังหวัดไหนฮะ
อุบลครับผม
ครับผมโอ้อุบลอุบล กี่ไร่ครับ
ผมมีที่แค่ห้าไร่เองครับ
โอเค
ว่าจะกลับไปอยู่แบบพอเพียงเลยพี่
ได้ บอกข่าวบอกกล่าวกันว่าจะปลูกตอนไหนอะไรยังไงนะครับ
อ๋อครับผม
โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวคือเดี๋ยวกลับไปเนี่ยเดี๋ยวก็อาจจะกลับมาอีก
มาอีกครับมาอีกครับ
อาทิตย์หน้าก็มา
ครับก็ผมก็รออบรมอยู่
เพราะเพราะพี่ชา ขาดขาดคนงานอยู่
เป็นลูกน้องพี่ชา
พี่ชาอยู่นี่นานยังครับ
อยู่สี่เดือนแล้วครับ
มันไม่มีที่ไปหรือมามันมันอยู่นี่แล้วหรือว่ามันรู้สึก <laughs> เดี๋ยวใหม่
เอาใหม่ไป
อ่ะต่อได้เลย
อ่ะทำไมถึงอยู่ที่นี่ต่อครับผม
เพราะว่าอยากจะเรียนรู้ครับเกี่ยวกับพวกปุ๋ยพวก ปลูกต้นไม้อะไรพวกนี้
ครับ
แล้วก็จะจะศึกษาให้มันรู้ถึง แก่นสารจริงๆเพราะว่า ปลูกยังไง
ครับ
เมล็ดพันธุ์นี้ปลูกยังไง
ครับ
ที่ดินนี้คือว่า ต้นไม้อย่างนี้คือว่ามัน เจริญเติบโตแบบไหนอะไรแบบนี้ครับผม แล้วก็เรื่องทำปุ๋ยครับเรื่อง หลายอย่าง
อ่ะเราจะมาดูว่าร่อนดีแค่ไหนครับ
ร่อนดี
เอวหนูเหลืออะไร
โอ้ย
เขาใช้มือร่อนครับนี่ใช้เอว
แต่มาอยู่เนี่ยหุ่นดีทุกคน
ไม่มีจะกินใช่ไหมอาจารย์หรือยังไง
ไม่ต้องไปฟิตเนสเลย
ทำงานทำงาน
ไปฟิตเนสได้เสียตังค์อยู่เนี่ยร่อนได้ตังค์
ร่อนได้ตังค์ด้วย
โอเคครับ
ลองดูลองดู
ยกระดันหน่อย
ยกขึ้น
นึกเหมือนเราจะเทใส่
ยกระดัน
ยกใส่อ่ะ
เออ
ไม่ได้กลับบ้านด้วย
กลับบ้าน
อีกทีอีกทีอีกที เมื่อกี้ให้แปดคะแนนถ้าได้เต็มสิบกลับบ้านได้ครับ
มีให้คะแนนด้วย
อืม
ปิ๊กไปนี่ต้องซักเกิร์ฟเห็นไหม
ถ้าถ้าได้อยู่นะ
ได้ค่ะได้อยู่เนาะ
ไปลง ยูทูบ
ฝึกไว้ของดี
ร่อนเก่งนะครับได้เยอะด้วยนะครับ
กินได้เยอะด้วย
อ้าว
ได้แล้วนะคะ
อ้าว
ค่ะ
เออเฮ้ย อีกที
เอามา
เออ
โอ้น่ากลัวจริง
หนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งสอง
เหมือนโยนใส่อ่ะ
ฮึบ
แบบนั้นนะแรง
ๆพอแล้ว
พอแล้ว
ไม่ไหวแล้วปวดแขนแล้ว
เราหลับใจ
คนรักป่า คนรักป่า